เดิมทีข้าคือผู้แข็งแกร่งอันดับหนึ่งในวิถีการต่อสู้ ขอเพียงอีกก้าวเดียวก็สามารถทะยานขึ้นสู่ความเป็นเซียน ก้าวขึ้นสู่เมคา แต่ตอนนี้กลับได้รับบาดเจ็บสาหัส พลังยุทธสลายสิ้น เพียงเพราะข้าได้เข้าไปในโบราณสถานแห่งหนึ่ง และได้รับศาสตราวิเศษชิ้นหนึ่ง ในขณะที่ข้ากำลังจะคว้าศาสตราวิเศษนั้น กลับถูกสหายสนิทของตนเองลอบโจมตีจนตาย ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนี้ ข้าใช้พลังยุทธทั้งหมดทำลายศาสตราวิเศษชิ้นนี้ แต่กลับไม่คาดคิด ว่าศาสตราวิเศษชิ้นนี้จะมีพลังย้อนกลับชะตาฟ้าดิน เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็พบว่าตนเองได้ย้อนกลับมาเมื่อ500 ปีก่อน ต่อจากตอนที่แล้ว ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ขอแนะนำให้เริ่มดูตั้งแต่ตอนแรก เริ่มเนื้อหาหลัก สมาคมการค้าว่านเป่าคือสมาคมการค้าที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรต้าหลี่ มีสาขากระจายอยู่ตามเมืองต่างๆหลายสิบแห่ง ว่ากันว่ามีเบื้องหลังที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง สมาคมการค้าว่านเป่าแห่งเมืองหยุนเจียง ตั้งอยู่ในกลุ่มอาคารใจกลางเมือง แกะสลักอย่างวิจิตรการตา มีหอคอยและตำหนักมากมาย ดูโออาภูมิฐานยิ่งนัก ซูเฉินมาถึงสมาคมการค้าว่านเป่าคุณชายท่านนี้ ท่านต้องการซื้ออะไรหรือ สมาคมการค้าว่านเป่าของเรามีอาวุธวิญญาณทุกชนิด สมุนไพรวิเศษยาเม็ดวิเศษมีครบทุกอย่าง เมื่อเห็นซูเฉินเข้ามา พลันมีสาวใช้หน้าตางดงามคนหนึ่งเดินเข้ามาต้อนรับ พลางยิ้มแล้วกล่าวว่าข้าต้องการเถาอัคคีไร้ราก บุปผาตะวันโรจน์ไม้หิ่งห้อย ผลไม้อินเย็นบัวน้ำแข็งสามสีสมุนไพรวิญญาณ5ชนิดนี้ ไม่ทราบว่าสมาคมการค้าว่านเป่าของพวกท่านมีหรือไม่ ซูเฉินถาม สมุนไพรวิญญาณ5ชนิดนี้ แม้จะไม่ล้ำค่าเท่าสมุนไพรจิตศักดิ์สิทธิ์9มังกร แต่ก็เป็นตัวยาสมทบของยา9มังกร หายากเช่นเดียวกัน ในแหวนมิติของกุมารสรานรมก็ไม่มี แต่สมาคมการค้าว่านเป่าก็น่าจะมี สาวใช้คนนั้นชะงักไปเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าพลันเย็นชาลงในทันที กล่าวอย่างไม่เป็นมิตรว่าคุณชายท่านนี้ ท่านคงไม่ได้มาล้อข้าเล่นใช่หรือไม่ สมุนไพรวิญญาณ5ชนิดนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน คงไม่ใช่ท่านแต่งเรื่องขึ้นมาเองหรอกนะ เจ้าไม่เคยได้ยิน ก็ได้แต่บอกว่าเจ้าหูตาคับแคบ ข้ารีบอยู่ ในเมื่อเจ้าไม่รู้ ก็ให้ผู้เฒ่าของสมาคมพวกเจ้าออกมา ซูเฉินกล่าวเรียบๆพบผู้เฒ่าของพวกเรา แค่เจ้าเนี่ยนะมีสิทธิ์ด้วยหรือ หากท่านไม่ได้มา ซื้อสมุนไพรวิน ก็รีบไสหัวออกไปซะ มิฉะนั้นข้าจะเรียกยามแล้วนะ สาวใช้คนนั้นหัวเราะเยาะ เสื้อผ้าของซูเฉินธรรมดามาก ถึงกับมีรอยขาดอยู่บ้าง ในสายตาอันเฉียบแหลมของนาง ซูเฉินไม่ใช่คุณชายจากตระกูลร่ำรวยอะไรเลย นางจึงคิดว่าซูเฉินมาเพื่อก่อกวน สมาคมการค้าว่านเป่าทำธุรกิจกันแบบนี้หรือ หากแม้แต่สมุนไพรวิญญาณ5ชนิดนี้ยังไม่มี สมาคมการค้าว่านเป่าก็ช่างเสียชื่อเสียงจริงๆซูเฉินกล่าวเสียงดัง เสียงของเขาดังกังวานยิ่งนัก โคจรเคล็ดวิชาพิเศษ ในพริบตาก็ได้ยินไปทั่วทั้งสมาคมการค้าว่านเป่า บังอาจกล้าดีอย่างไรมาอาละวาดที่สมาคมการค้าว่านเป่า ใครก็ได้มาลากมันออกไป สาวใช้หน้าตางดงามสีหน้าเปลี่ยนไป รีบตะโกนเสียงดัง หากซูเฉินไปล่วงเกิน ผู้ใหญ่ของสมาคมการค้าว่านเป่าเข้า นางคงจะเดือดร้อนครั้งใหญ่เป็นแน่ เสียงของนางเพิ่งขาดคำ พลันมียามในชุดดำ2-3 คน ร่างกายกำยำหน้าตาเคร่งขรึมพุ่งเข้ามา พลังปราณทั่วร่างปะตุ สายตาคมกริบ จับจ้องมาที่ซูเฉิน ล้วนมีพลังยุทธระดับหลอมปราณขั้นที่9ทั้งสิ้น ต้องรู้ว่าผู้เฒ่าใหญ่ของตระกูลซู ก็มีพลังยุทธเพียงระดับหลอมปราณขั้นที่9แต่ในสมาคมการค้าว่านเป่าแห่งนี้ กลับเป็นเพียงยาม แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งของสมาคมการค้าว่านเป่า แววตาของซูเฉิน เย็นเยียบยาก้าวมังกร เกี่ยวข้องกับว่าเขาจะสามารถสร้างหลักฐานที่ไร้เทียมทานได้หรือไม่ เพื่อสมุนไพรวิเศษ5ชนิดนั้น แม้จะต้องเลือกอาละวาดที่สมาคมการค้าว่านเป่า เขาก็ไม่เสียดาย ใครกันที่ตามหาเถาอัคคีไร้ราก บุปผาตะวันโรดไม้หิ่งห้อย ผลไม้อินเย็นบัวน้ำแข็งสามสี ในขณะนั้นเอง เสียงชราและรีบร้อนดังขึ้น ในสมาคมการค้าว่านเป่า ชายชราในชุดนักพรตคนหนึ่ง ผมเผ้ายุ่งเหยิง ดูมอมแมมเล็กน้อย พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วดุจสายลม คือปรมาจารย์กู่เหยียน ไม่คาดคิดว่าปรมาจารย์กู่เหยียนจะออกมาด้วย เจ้าเด็กนี่อาละวาดที่สมาคมการค้าว่านเป่า ปรมาจารย์กู่เหยียนคงไม่ปล่อยมันไปแน่ มันซวยแล้ว สมาคมการค้าว่านเป่าแม้แต่จวนเจ้าเมืองยังให้ความเคารพอย่างยิ่ง ปรมาจารย์กู่เหยียนยิ่งแล้วใหญ่ เป็นปรมาจารย์ปรุงยาที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งในเมืองหลวง ใครจะกล้าล่วงเกิน ผู้คนโดยรอบเมื่อเห็นชายชราในชุดนักพรต พลันแสดงสีหน้าเคารพอย่างยิ่ง ปรมาจารย์กู่เหยียน คือเจ้าเด็กนี่ที่มาอาละวาดที่สมาคมการค้าว่านเป่า สมุนไพรวิเศษ5ชนิดที่มันเอ่ยชื่อมา ข้าน้อยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มันต้องมาเพื่อก่อกวนแน่ๆสาวใช้หน้าตางดงามเมื่อเห็นปรมาจารย์กู่เหยียน ก็รีบเดินเข้ามาเรียนรายงาน สายตาของปรมาจารย์กู่เหยียน พลันจับจ้องไปที่ร่างของซูเฉิน สหายตัวน้อยเจ้าตาหาเทาอัคคีไร้ราก บุปผาตะวันโรดไม้หิ่งห้อย ผลไม้อินเย็นบัวน้ำแข็งสามสีสมุนไพรวิเศษทั้ง5ชนิดนี้ หรือว่าต้องการจะปรุงยาก้าวมังกร ปรมาจารย์กู่เหยียนถาม ท่านรู้จักยาก้าวมังกรด้วยหรือ ซูเฉินประหลาดใจเล็กน้อย ยาก้าวมังกรเป็นยาโบราณ สาบสูญไปนานแล้ว นอกจากท่านอาจารย์ของเขาแล้ว น่าจะมีคนรู้น้อยมากเกี่ยวกับยาก้าวมังกร เป็นยาก้าวมังกรจริงๆด้วย สหายตัวน้อยพอจะเข้ามาสนทนาข้างในได้หรือไม่ ผู้ถ้ามีเรื่องอยากจะขอคำชี้แนะสักเล็กน้อย ดวงตาของปรมาจารย์กู่เหยียนเป็นประกายในทันที พลันกลายเป็นกระตือรือร้นอย่างยิ่ง ท่านปรมาจารย์เขามาเพื่อก่อกวนชัดๆสาวใช้หน้าตางดงามเห็นท่าไม่ดี แต่ก็ยังคงพูดออกมา เจ้าสารเลว คุณชายท่านนี้คือแขกคนสำคัญของผู้เฒ่า เจ้าก็กล้าล่วงเกินหรือ เจ้าไม่เคยได้ยิน นั่นเป็นเพราะเจ้าหูตาคับแคบ กล้าดียังไงมาทำลายชื่อเสียงของสมาคมการค้าว่านเป่าของข้าที่นี่ ใครก็ได้ลากนางออกไป ปรมาจารย์กู่เหยียนไม่เกรงใจเลย ตบหน้าสาวใช้หน้าตางดงามไปฉาดหนึ่ง และตวาดเสียงดัง เขากลัวว่าเพราะความไร้มารยาทของสาวใช้ จะทำให้ซูเฉินปฏิเสธคำเชิญของเขา หน้าของสาวใช้บวมขึ้นทันที แต่ในแววตาของนางกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างยิ่ง รีบคุกเข่าขอความเมตตาท่านปรมาจารย์ข้าผิดไปแล้ว โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าไม่กล้าอีกแล้ว แต่ปรมาจารย์กู่เหยียนไม่ได้สนใจนางเลย ปล่อยให้ยามสองสามคนลากนางออกไป กู่เหยียน ยังคงมองซูเฉินอย่างกระตือรือร้น รอคำตอบจากซูเฉิน ได้ซูเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และพยักหน้าดูท่าแล้ว ปรมาจารย์กู่เหยียนคนนี้น่าจะมีสมุนไพรระวิน5ชนิดนั้น พูดคุยกับเขาสักหน่อยก็ไม่เสียหาย ขอบคุณคุณชาย คุณชายเชิญตามข้ามา ปรมาจารย์กู่เหยียนดีใจอย่างยิ่ง รีบนำทางซูเฉิน เข้าไปส่วนลึกของสมาคมการค้าว่านเป่า เจ้าหนุ่มนั่นเป็นใครกันแน่ ถึงทำให้ปรมาจารย์กู่เหยียนให้ความสำคัญถึงเพียงนี้ยาก้าวมังกร ไม่เคยได้ยินชื่อยานี้มาก่อนเลย ดูท่าเจ้าหนุ่มนั่นคงจะรุ่งแล้ว ทุกคนต่างก็สงสัยในตัวตนของซูเฉิน ในขณะเดียวกันก็อิจฉาไม่ได้ ส่วนลึกของสมาคมการค้าว่านเป่าในห้องปรุงยาห้องหนึ่ง ตรงกลางมีเตาหลอมยาโบราณตั้งอยู่ มีกลิ่นหอมของยาคละคลุ้ง ในห้องปรุงยา มีสมุนไพรวิญญาณล้ำค่าวางอยู่อย่างกระจัดกระจาย แต่ในเตาหลอมยากลับมีผงสีดำไม่เกรียม ส่งควันดำกลิ่นฉุนออกมา เห็นได้ชัดว่าการปรุงยาล้มเหลว ซูเฉินเดินไปที่หน้าเตาหลอมยา มองดูผงสีดำไม่เกรียมเหล่านั้น แววตาเป็นประกายแล้วกล่าว ท่านกำลังจะปรุงยาห้ามังกรแปรหยาง คุณชายมองปราดเดียวก็รู้แล้วหรือ ข้ากำลังจะปรุงยาห้ามังกรแปรหยาง หรือว่าคุณชายก็เป็นนักปรุงยาด้วยหรือ ปรมาจารย์กู่เหยียนตื่นเต้นขึ้นมาทันที ก็คงงั้นซูเฉินพยักหน้า ยาห้ามังกรแปรหยางเป็นยาเก้ามังกรฉบับย่อ ใช้เถาอัคคีไร้รากบุปผาตะวันโรด ไม้หิ่งห้อยผลไม้อินเย็น บัวน้ำแข็งสามสีสมุนไพรวิน5ชนิดเป็นส่วนประกอบหลักในการปรุง สามารถสลายไอเย็นหยินสุดขั้วได้ เพียงแต่ว่า ลำดับการใส่ยาและวิธีการควบคุมไฟของท่านไม่ถูกต้อง ดังนั้นต่อให้ปรุงอีก100 ครั้งท่านก็จะล้มเหลว ซูเฉินสูดดมผงสีดำนั้น แล้วกล่าวเรียบๆลำดับการใส่ยาและวิธีการควบคุมไฟไม่ถูกต้อง ขอคุณชายโปรดชี้แนะ ดวงตาของปรมาจารย์กู่เหยียนเป็นประกาย โค้งคำนับซูเฉินอย่างลึกซึ้งในทันที กล่าวอย่างจริงจัง คำพูดของซูเฉินทำให้เขารู้สึกว่าข้อสงสัยในใจ สว่างวาบขึ้นมา แต่กลับจับทางแก้ไขไม่ถูก สมุนไพรวิน5ชนิดนี้ มองเผินๆเป็นสมุนไพรวิญญาณ2คุณสมบัติหยินหยาง แต่จริงๆแล้วแฝง ไว้ด้วยพลังเบญจธาตุ เบญจธาตุส่งเสริมและข่มกัน หากท่านใส่ทีละอย่าง ลำดับและระดับไฟผิดเพี้ยนไปเพียงเล็กน้อย ก็จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง วิธีที่ดีที่สุดคือใส่ลงในเตาหลอมยาพร้อมกัน จากนั้นใช้วิชาควบคุมอัคคีเบญจธาตุหลอมรวมแก่นแท้เบญจธาตุ สกัดสิ่งเจือปนทั้งหมดออกมา จากนั้นก็หลอมเป็นยาสำเร็จในคราวเดียว แต่ท่านกลับใช้วิชาควบคุมอัคคีหยินหยาง ต้องการกระตุ้นพลังหยินหยางไม่ล้มเหลวสิแปลก หากไม่ใช่เพราะเตาหลอมยาของท่านมีระดับสูงพอสมควร เกรงว่าตอนที่ท่านปรุงยาห้ามังกรประหยาง คงจะระเบิดเตาหลอมยาไปนานแล้ว ซูเฉินกล่าวเรียบๆพลังเบญจธาตุ วิชาควบคุมอัคคีเบญจธาตุ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก ข้าคิดไม่ถึงเลย คุณชายอายุน้อยเพียงนี้ หรือว่าจะเป็นปรมาจารย์แห่งการปรุงยา ปรมาจารย์กู่เหยียนพลันเข้าใจ ตื่นเต้นจนเต้นเป็นลิงโลด ในแววตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกันในใจก็ตกตะลึงอย่างมาก ซูเฉินเพียงแค่มองเตาหลอมยาของเขาแวบเดียว สูดดมกากยา ก็สามารถชี้ให้เห็นปัญหาในการปรุงยาของเขาได้อย่างสมบูรณ์ และยังให้วิธีแก้ไขที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย ความรู้ด้านการปรุงยาระดับนี้ ในสายตาของเขาแล้วช่างน่าตกตะลึงยิ่งนัก เกรงว่าจะมีเพียงปรมาจารย์แห่งการปรุงยาเท่านั้นที่ทำได้ แต่ปรมาจารย์แห่งการปรุงยาอายุ 15-16 ปี เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ข้าไม่ใช่ปรมาจารย์แห่งการปรุงยา เพียงแต่รู้เล็กน้อยเท่านั้น ท่านไม่ต้องขอบคุณข้า นำสมุนไพร5ชนิดนี้มาให้ข้า เราก็ถือว่าหายกันแล้ว ซูเฉินกล่าวเรียบๆปรมาจารย์แห่งการปรุงยาในชาติก่อนของซูเฉิน เคยปรุงยาเทวะที่ไร้เทียมทานมาแล้ว จะเรียกว่าเทพแห่งการปรุงยาก็ไม่เกินไป ย่อมไม่ได้ใจดีชี้แนะปรมาจารย์กู่เหยียน ที่พูดมาทั้งหมดก็เพื่อสมุนไพรวิน5ชนิดนั้น คุณชายวางใจ สมุนไพรวิน5ชนิดนี้คุณชายต้องการเท่าไหร่ข้าก็จะให้เท่านั้น แต่ขอถามสักคำ ข้าสังเกตว่าทะเลปราณตั้นเถียนของคุณชายผิดปกติอยู่บ้าง คุณชายต้องการสมุนไพรวิน5ชนิดนี้ หรือว่าเพื่อปรุงยาก้าวมังกร สร้างทะเลปราณมังกรแท้จริง ปรมาจารย์กู่เหยียนถามอย่างระมัดระวัง ท่านรู้เรื่องยาก้าวมังกร มาจากที่ใดซูเฉินถามกลับ แม้กู่เหยียนจะเป็นปรมาจารย์ปรุงยา แต่พลังยุทธก็บรรลุถึงระดับหยวนตันขั้นสูงสุดแล้ว การมองออกว่าทะเลปราณตั้นเถียนของซูเฉินผิดปกติ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร คุณชายอย่าเข้าใจผิด ข้าอ่านเจอจากตำราโบราณเล่มหนึ่ง ได้ตำรายาก้าวมังกรที่ไม่สมบูรณ์มา จึงมีข้อสงสัยนี้ ดูท่าแล้วคุณชายคงต้องการจะปรุง ยาก้าวมังกรในตำนานจริงๆ ปรมาจารย์กู่เหยียนตื่นเต้นและดีใจอย่างยิ่ง ยาก้าวมังกรในตำนานแม้ระดับจะไม่สูง แต่สามารถเปลี่ยนทะเลปราณตั้นเถียน ให้กลายเป็นทะเลปราณมังกรแท้จริงอันทรงพลังได้ มีอิทธิฤทธิ์พลิกฟ้าดิน ปรมาจารย์กู่เหยียนผู้หลงไหลในวิถีแห่งการปรุงยา จะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ถูกต้องท่านต้องการจะดูหรือ แววตาของซูเฉินเป็นประกาย ข้าทำได้จริงๆหรือ ปรมาจารย์กู่เหยียนพลันตื่นเต้นจนตัวสั่น เขาไม่เคยกล้าหวังว่าจะได้ดูซูเฉิน ปรุงยาก้าวมังกร เพราะยาก้าวมังกรล้ำค่าเกินไป ท่านน่าจะมองออกว่าทะเลปราณตั้นเถียนของข้าแตกสลาย ตอนนี้มีพลังยุทธเพียงระดับกายเนื้อขั้นที่9ไม่สามารถลงมือปรุงยาก้าวมังกรด้วยตนเองได้ ข้าสามารถสอนตำรายาก้าวมังกร ให้ท่านเพื่อให้ท่านปรุงยาก้าวมังกรให้ข้าเป็นอย่างไร ซูเฉินถาม เดิมทีเขาก็ต้องหาคนมาปรุงยาก้าวมังกรให้ ปรมาจารย์กู่เหยียนผู้นี้ ดูแล้วเป็นคนที่หลงไหลในวิถีแห่งการปรุงยา ไม่ใช่คนที่มีเจตนาร้าย ให้เขาช่วยปรุงยาก้าวมังกร ซูเฉินก็พอจะวางใจได้ ยอดเยี่ยมไปเลยปรมาจารย์กู่เหยียนตื่นเต้นจนเต้นเป็นลิงโลด เขาไม่คาดคิดเลย ว่าจะโชคดีได้พบกับซูเฉิน ไม่เพียงแต่ช่วยเขาแก้ปัญหาเรื่องยาห้ามังกรปลายหยาง ยังจะได้เห็นยาก้ามังกรในตำนานอีก เขาจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ปรมาจารย์กู่เหยียนราวกับตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ จากนั้นก็คุกเข่าลงต่อหน้าซูเฉิน ท่านอาจารย์อยู่เบื้องบน โปรดรับการคารวะจากศิษย์กู่เหยียนด้วย ปรมาจารย์กู่เหยียนกล่าวอย่างนอบน้อม ลุกขึ้นเถอะข้ายังไม่ได้บอกว่าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ ท่านช่วยข้าปรุงยาก้ามังกร ข้าสอนวิธีการปรุงให้ท่าน เราไม่ติดค้างอะไรกัน ซูเฉินรีบหลบ กล่าวเรียบๆหากท่านอาจารย์ไม่ตกลง ข้าก็จะไม่ลุกขึ้น ท่านสอนวิธีการปรุงยาห้ามังกรแปรหยางให้ข้า ยังจะสอนยาก้ามังกรให้ข้าอีก บุญคุณในการสั่งสอนเช่นนี้ หากข้ากูเหยียนไม่ตอบแทน ก็เลวยิ่งกว่าหมูหมา ขอท่านอาจารย์โปรดรับข้าด้วย ในแววตาของปรมาจารย์กู่เหยียน เต็มไปด้วยความคลั่งไคล้และชื่นชม แม้จะเป็นเพียงแวบเดียว แต่ด้วยสายตาอันเฉียบแหลมของเขา ก็มองออกในทันทีว่าซูเฉิน มีความรู้ในวิถีแห่งการปรุงยาที่เหนือชั้น ดูเหมือนว่าการที่ปรมาจารย์ปรุงยาอย่างเขา จะคารวะเด็กหนุ่มเป็นอาจารย์ เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่ง แต่ตัวเขาเองรู้ดีว่านี่คือวาสนาอันยิ่งใหญ่ของเขา จะปล่อยไปไม่ได้เด็ดขาด เมื่อเห็นกู่เหยียนจริงใจถึงเพียงนี้ ซูเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และพยักหน้ากล่าวว่าก็ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็จะรับเจ้าเป็นศิษย์ในนามไปก่อน ลุกขึ้นเถอะ ขอบคุณท่านอาจารย์ ยังไม่ทราบชื่อของท่านอาจารย์เลยปรมาจารย์กู่เหยียน ดีใจอย่างยิ่ง ข้าชื่อซูเฉิน ซูเฉิน หรือว่าท่านอาจารย์คือซูเฉินคนนั้นของตระกูลซู ปรมาจารย์กู่เหยียนตัวสั่นสถาน ถูกต้อง ดังนั้นข้าจึงไม่ใช่ปรมาจารย์แห่งการปรุงยาอย่างที่เจ้าคิด หากเจ้าจะเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทัน ซูเฉินกล่าวพลางยิ้มเยาะ เปลี่ยนใจจะเป็นไปได้อย่างไร ท่านอาจารย์คืออัจฉริยะแห่งยุค เมื่อกินยาก้ามังกรแล้ว สร้างทะเลปราณมังกรแท้จริง จะต้องทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในคราวเดียว อนาคตไกลเกินจะคาดเดา หน้าขันที่คนตระกูลซูต้าบอด ถึงกับมองท่านอาจารย์เป็นคนไร้ค่า ช่างน่าตายนัก ท่านอาจารย์ต้องการให้ข้าช่วยท่านระบายความแค้นหรือไม่ กู่เหยียนหัวเราะเยาะแล้วกล่าวว่าไม่จำเป็น เรื่องของตระกูลซูข้าจะจัดการเอง ตอนนี้มาปรุงยาก้าวมังกรกันก่อนดีกว่า นี่คือตำรายาก้าวมังกร เจ้าทำความคุ้นเคยก่อน ซูเฉินกล่าวเรียบๆและตำรายาแผ่นหนึ่งก็ลอยออกจากแขนเสื้อ ไปตกอยู่ตรงหน้ากู่เหยียน ขอบคุณท่านอาจารย์ กู่เหยียนราวกับกำลังประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ รับตำรายาแผ่นนั้นมาอย่างนอบน้อม และพินิจดูอย่างละเอียด ครู่ต่อมา กู่เหยียนเงยหน้าขึ้น ในแววตาเต็มไปด้วย ความทึ่งและชื่นชมอย่างยิ่งท่านอาจารย์ ยาก้ามังกรนี้ช่างเป็นผลงานแห่งการสร้างสรรค์ของฟ้าดินโดยแท้ ข้าก็ไม่คาดคิด ว่าความเข้าใจในยาก้ามังกรของท่านอาจารย์ จะลึกซึ้งถึงเพียงนี้ กู่เหยียนเต็มไปด้วยความเคารพ เขายิ่งดีใจที่ได้คารวะซูเฉินเป็นอาจารย์ ตำรายาก้ามังกรล้ำค่าก็จริง แต่บนนั้นยังมีข้อคิดเห็นมากมายของซูเฉิน เกี่ยวกับการปรุงยาก้ามังกร และความเข้าใจในวิถีแห่งการปรุงยา เพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับวิถีแห่งการปรุงยาของกู่เหยียน กระจ่างขึ้นมา มีตำรายาแผ่นนี้ กู่เหยียนรู้สึกว่าโอกาสในการปรุงยาก้าวมังกรสำเร็จของเขา ก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่คือสมุนไพรจิตศักดิ์สิทธิ์ก้ามังกร ส่วนประกอบหลักในการปรุงยาก้ามังกร หากไม่มีปัญหาอะไร ก็เริ่มกันเลย ซูเฉินยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่าขอรับกู่เหยียนรับคำสั่งอย่างนอบน้อม เขานั่งขัดสมาธิอยู่หน้าเตาหลอมยา พลังปราณอันมหาศาลทั่วร่างปะทุขึ้น กระตุ้นค่ายกลอัคคีปฐพีรอบเตาหลอมยา พลันเปลวไฟก็ลุกโชนขึ้น ห่อหุ้มเตาหลอมยาไว้ใช้วิชาควบคุมอัคคีเบญจธาตุ ใส่เท้าอัคคีไร้รากพร้อมกัน บุปผาตะวันโรดไม้หิ่งห้อย ผลไม้อินเย็นบัวน้ำแข็งสามสี เมื่อสกัดพลังเบญจธาตุออกมาแล้วให้ใส่หญ้าผลึกดำ ผลไม้เปลี่ยนวิญญาณตามลำดับเสียงของซูเฉินดังขึ้น กู่เหยียนสีหน้าเคร่งขรึม ตามคำแนะนำของซูเฉิน สองมือร่ายผนึกอย่างรวดเร็ว อัคคีปฐพีที่ลุกโชนแยกออกเป็น5สายตามหลักเบญจธาตุ ม้วนสมุนไพรวินทั้ง5ชนิดเข้าไปสกัด ความเร็วของกู่เหยียนรวดเร็วยิ่งนัก เปลี่ยนเคล็ดวิชาควบคุมไฟต่างๆอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าเปลวไฟแยกออกเป็นเส้นๆ ห่อหุ้มสมุนไพรวินทั้งหมดเพื่อสกัดสิ่งเจือปน เหลือไว้เพียงแก่นแท้ของยาที่บริสุทธิ์ที่สุด แม้ระดับของยาก้าวมังกรจะไม่สูง แต่ขั้นตอนการปรุงกลับซับซ้อนอย่างยิ่ง แม้แต่ด้วยพลังยุทธของปรมาจารย์กู่เหยียน ไม่กี่ชั่วยามต่อมาใบหน้าก็ซีดลงเล็กน้อย เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ พลังปราณก็ใช้ไปกว่าครึ่ง ใส่สมุนไพรจิตศักดิ์สิทธิ์ก้ามังกร ซูเฉินกล่าวอย่างรวดเร็ว กู่เหยียนสะบัดแขนเสื้อ สมุนไพรจิตศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรต้นสุดท้าย ก็ลอยเข้าไปในเตาหลอมยา ได้ยินเพียงเสียงคำรามของมังกรที่กึกก้องและโบราณ ดังขึ้น ท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกโชน สมุนไพรจิตศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร ราวกับกลายเป็นมังกรแท้จริงขนาดเล็ก9ตัวในชั่วพริบตา ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับแก่นแท้ของสมุนไพรวิญญาณโดยรอบ ในเตาหลอมยาเปลวไฟลุกโชนเจิดจ้า แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่อง มังกรแท้จริงขนาดเล็ก9ตัวนั้น หลังจากกลืนกินแก่นแท้ของสมุนไพรระวิน ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเสียงคำรามของมังกรก็ดังไม่ขาดสาย ค่อยๆมีท่าทีว่าจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว รอให้มังกรทั้ง9หลอมรวมเป็นหนึ่ง ก็หลอมยาได้ทันที ในแววตาของซูเฉิน ปรากฏความคาดหวัง สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกล่าวว่าขอรับกูเยียนกล่าวเสียงหนักแน่น คลื่นในเตาหลอมยาราวกับมีเสียงฟ้าร้องดังขึ้น มังกรแท้จริงขนาดเล็ก9ตัวนั้น ส่องประกายเจิดจ้าถึงขีดสุด จากนั้นก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในทันที พลังต่างๆผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ กลายเป็นยาเม็ดสีทองเม็ดหนึ่ง พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในทันที สองมือของกู่เหยียนประสานกันร่ายผนึกอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็ยื่นมือออกไปในอากาศทันที คว้ายาเม็ดสีทองเม็ดนั้น มาไว้ในฝ่ามือ ท่านอาจารย์ยาก้าวมังกรสำเร็จแล้ว กู่เหยียนตัวสั่นเทา ในแววตาเต็มไปด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ส่งยาก้าวมังกรให้ซูเฉิน ยาก้าวมังกรทั้งเม็ดเป็นประกายสีทองอร่าม บนนั้นมีลายมังกรเล็กๆปรากฏขึ้น มีกลิ่นอายที่สง่างามและลึกลับ แผ่กลิ่นหอมจางๆทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ดีๆมากซูเฉินกล่าวติดๆกัน เขาก็ตื่นเต้นอย่างยิ่งเช่นกัน ยาก้าวมังกรนี้คือหลักฐานของเขาในการสร้างทะเลปลามังกรแท้จริง และฝึกฝนเคล็ดวิชาก้าวมังกรพิชิตสวรรค์ ในที่สุดก็ปรุงสำเร็จแล้ว ท่านอาจารย์ถือโอกาสที่ฤทธิ์ยาของยาก้าวมังกรยังอยู่ ท่านก็ฝึกฝนที่นี่เลยเถอะ ข้าจะคุ้มกันให้ท่านอยู่ข้างนอก กู่เหยียนกล่าวอย่างจริงจัง จากนั้นเขาก็กลืนยาเม็ดฟื้นฟูกำลังกายเม็ดหนึ่ง แล้วออกจากห้องปรุงยา เป็นยาก้าวมังกรจริงๆแม้จะเป็นเพียงระดับกลาง แต่การที่สามารถปรุงสำเร็จได้ในครั้งเดียวก็ถือว่าไม่เลวแล้ว แต่โชคดีที่ข้ามีกระถางเฉียนคุณ ซูเฉินคิดในใจ ซูเฉินรวบรวมสมาธิ ยาก้าวมังกรในฝ่ามือของเขาก็เข้าไป ในกระถางเฉียนคุณทันที กระถางเฉียนคุณสั่นสะเทือน มีแสงศักดิ์สิทธิ์ประหลาดสาดส่องออกมา เกือบจะในทันทียาเม็ดสีทองอร่าม บนนั้นมีเงาของมังกรแท้จริง9ตัว ปรากฏขึ้นมา นั่นคือยาก้าวมังกร ยาก้าวมังกรคุณภาพสมบูรณ์แบบ กระถางเฉียนคนนี้ช่างเหนือฟ้าจริงๆดวงตาของซูเฉินเป็นประกาย ในชาติก่อนท่านอาจารย์ของเขามีพลังแข็งแกร่ง ฝีมือล้ำเลิศ ก็ปรุงได้เพียงยาก้าวมังกรระดับสูงเท่านั้น ยาก้าวมังกรคุณภาพสมบูรณ์แบบ จะต้องสามารถสร้างหลักฐานที่ไร้เทียมทานให้เขาได้อย่างแน่นอน ไม่ควรชักช้า ข้าจะกินยาก้าวมังกรเดี๋ยวนี้ สร้างทะเลปราณมังกรแท้จริง ซูเฉินไม่ลังเลแม้แต่น้อย กลืนยาก้าวมังกรลงท้องโดยตรง ยาก้าวมังกรละลายในปาก ในชั่วพริบตาพลังงานอันมหาศาลก็ไหล ไปทั่วร่างกายของเขา สุดท้ายก็รวมตัวกันที่ทะเลปราณตั้นเถียนของเขา ทะเลปราณตั้นเถียนของซูเฉินแตกสลายไปแล้ว แต่พลังงานของยาก้าวมังกร ราวกับกลายเป็นมังกรแท้จริง9ตัว ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับทะเลปราณตั้นเถียนของเขา ราวกับเป็นการเปิดฟ้าดิน อสนีบาตคำราม ในทะเลปราณตั้นเถียนของซูเฉินมีหมอกควันลอยขึ้น แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่อง มังกรแท้จริงโบราณ9ตัว ราวกับมาจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ยึดครองตำแหน่งทั้ง9ทิศ ซูเฉินรู้สึกว่า เลือดในกายของเขาเดือดพล่าน ทะเลปราณตั้นเถียนของเขาแยกออกเป็น9ส่วนในทันที ราวกับมังกรแท้จริง9ตัว ขดตัวอยู่ในห้วงอวกาศอันสับสน แผ่พลังมังกรที่ยิ่งใหญ่และลึกลับ ซูเฉินโคจรเคล็ดวิชา9มังกรพิชิตสวรรค์พลังงานของยา9มังกร กลายเป็นปราณแท้จริงแต่กำเนิดที่บริสุทธิ์อย่างยิ่ง ทำให้ทะเลปราณตั้นเถียนทั้ง9แห่งนั้น ถูกเปิดออกอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น บึ้มทะเลปราณมังกรแท้จริงทั้ง9แห่งสร้างสำเร็จ และพลังยุทธของซูเฉินก็มาจากระดับกายเนื้อขั้นที่9ทะลวงสู่ระดับหลอมปราณโดยตรง เนื้อหนังกระดูกของซูเฉินถูกหลอมใหม่ทั้งหมด ร่างกายแข็งแกร่งไร้เทียมทาน แผ่พลังมังกรอันทรงพลัง ทำให้กลิ่นอายของเขาทั้งคน กลายเป็นสง่างามยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน พลังหยินสุดขั้วแต่กำเนิดอันมหาศาล ก็ผุดขึ้นมาจากในร่างกายของซูเฉิน หลอมรวมเข้ากับทะเลปราณตั้นเถียนทั้ง9แห่งของเขา ทำให้พลังยุทธของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระดับหลอมปราณขั้นที่1ระดับหลอมปราณขั้นที่2ระดับหลอมปราณขั้นที่3เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังหยินสุดขั้วแต่กำเนิดที่แฝงอยู่ ในร่างศักดิ์สิทธิ์เสวียนอินของหลินรั่วเวย ซูเฉินตัวสั่นสะท้าน ในที่สุดเขาก็นึกขึ้นได้ หลินรั่วเวยคือร่างศักดิ์สิทธิ์เสวียนอิน หลังจากเสพสังวาสกับเขา หยินหยางผสาน พลังหยินสุดขั้วแต่กำเนิดก็หลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาด้วย เพียงแต่ก่อนหน้านี้ทะเลปราณตั้นเถียนของเขาแตกสลาย และตอนนี้เมื่อสร้างทะเลปราณมังกรแท้จริงทั้ง9แห่งแล้ว พลังหยินสุดขั้วแต่กำเนิด ก็กลายเป็นปราณแท้จริงแต่กำเนิดที่บริสุทธิ์ที่สุดในทันที ผลักดันให้พลังยุทธของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว